ทำให้มากคือความดี มีให้มากคือน้ำใจ ให้ให้มากคืออภัย ลืมให้ได้คือความแค้น จำให้ได้คือคุณคน ถือให้แน่นคือสัจจะ ยึดให้ติดคือกตัญญู รู้ให้มากคือใจคน ทนให้ได้คือคำนินทา แล้วชีวิตเราก็จะมีสุข ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สองของเดือนมกรานะครับ ก็ถือว่าเริ่มต้นก็พี่น้องทุกท่านก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงพักผ่อนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลมีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับที่ผมได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่เก่าธรรมชาติธรรมชาติมาเต็มนะครับแล้วก็ดูง่ายมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ตามที่โชว์ที่หน้ากล้องนะครับ ก็ได้นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมกันได้สัมผัสกันสองเล่มนะครับก็เป็นมีดด้ามงาฝักงาทั้งสองเล่มนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมครับ เมื่อยุคสมัยสงครามโลกนะครับประมาณพศสองสี่แปดสามแปดสี่นะครับ ก็เรียกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพงทุกคนลำบากนะครับก็มีหลายชนเชื้อชาติในยุคนั้นก็ได้ไปพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับไปพึ่งพาความร่มเย็นเพราะว่าแต่ละคนก็ขาดกำลังใจนะครับ ก็ได้ไปพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อนะครับ ถือว่าที่สุดของที่สุดก็จนทุกท่านทุกนามนะครับ ก็ให้ขนานนามกับหลวงพ่อเดิมว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับเทพที่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงมาอย่างยาวนานนะครับ เอาละครับวันนี้นี่แหละผมก็จึงได้มีโอกาสนำมีดของท่านนะครับมารีวิวให้ พี่น้องได้สัมผัสกับความความเป็นธรรมชาติ ได้สัมผัสกับบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมเล่มแรกก่อนนะครับ มีดเล่มนี้ นะครับก็ถือว่า เป็นมีดโบราณมากๆนะครับเนี่ยพี่น้องก็จะ สัมผัสได้นะครับ ฝัก ฝักไม้ก็จะแห้งนะครับธรรมชาติดูง่ายมากๆพี่น้องก็จะสัมผัส ประจักษ์ด้วยสายตาของท่านเองนะครับเห็นชัดเจนเลย นะครับ จริงๆแล้ว ฝักไม้นี่เป็นเดิมๆนะครับ แต่ผมก็ได้ นำไปรัดหวายใหม่ นะครับเพราะว่าหวายเก่ามันก็ ชำรุดตามกาลเวลานะครับ เพราะว่ามีด ก็ถือว่าอายุร่วมร้อยปีนะครับ ให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกับ ความคลาสสิกความสวยงามบริเวณภายนอกกันก่อนนะครับ นี่ ดูง่ายมากๆนะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับนี่ให้พี่น้องได้ชมได้ประจักษ์ด้วยสายตาของท่านเองเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนของฝักนะครับเดี๋ยวจะให้ พี่น้องทุกท่านนะครับได้ชม ส่วนของใบมีดเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับก็ถือว่าเป็น เสมาใบโพเต็มใบนะครับ นี่โอ้โหนะครับเมื่อสัมผัสแล้วก็ถือว่าขนลุกมากๆเลยนะครับมีดเล่มนี้ ศิลปะ การตีมีดนะครับเป็น ของช่างแม้นนะครับ ส่วนมาก ทุกท่านก็จะคุ้นเคยกับ ช่างฉิมหรือว่า ช่างสอนนะครับ แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำ ฝีมือที่ ปราณีตศิลปะที่ สวยงามของช่างแม้นมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับเนี่ย จะเน้นซูมให้พี่น้องทุกท่านเห็นกันชัดๆนะครับ ใบเหล็กก็เป็น เหล็กดำโบราณมากๆนะครับ ใบมีดเรียวสวยนะครับ เนี่ย นะครับพี่น้องก็จะ สัมผัสเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ สวยงามธรรมชาติมากๆนะครับ เนี่ยถ้าพี่น้องท่านใดได้มีโอกาสเข้ามาชมนะครับ ก็ ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้ ก็ สองเล่มนะครับที่มารีวิว คลาสสิกมากเลย นะครับ เพราะว่ามีดเล่มนี้ก็ประวัติความเป็นมานะครับ ผมก็ได้มาจาก ชาวบ้านนะครับ จริงๆแล้วของจริงของแท้นะครับ เราไม่ต้องไปหาที่ ห้างหรือเซียนที่ไหนครับ มันก็อยู่กับชาวบ้านนี่แหละ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็คุกคีกับ วัดมาอย่างยาวนานนะครับ ให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสให้กัน ชัดเจนเลยนะครับ นี่งาก็จะฉ่ำ ฉ่ำเป็นธรรมชาตินะครับ ใบเหล็กก็เป็นเหล็กดำที่เก่า ธรรมชาติ มาเต็มนะครับ ดูง่ายมากๆเลย นะครับ นี่แหละครับก็เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องทุกท่านได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ก็ถือโอกาสช่วงวันหยุดนะครับ ได้ มาพูดจา ทักทายกับพี่น้องเช่นเดิมนะครับ นะครับ นี่เล่มแรกก็ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้จะให้ พี่น้องได้ชมอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็รบกวนเวลาพี่น้องทุกท่าน ไม่มากนะครับ ประมาณสิบกว่านาที นะครับ เล่มนี้ก็ถือว่า เก่าแท้ตาเปล่าอีกเล่มหนึ่งนะครับ เนี่ยพี่น้องก็จะเห็นสภาพ ชัดเจนนะครับ ร่องรอย การลั่นร้าวการแตกของงานะครับ งาที่ผ่านประสบการณ์หรือว่าผ่านการใช้มานะครับ ฝักไม้ก็แห้งธรรมชาติ เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เนื่องในวันหยุดผมก็ นะครับ มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสความเป็นธรรมชาตินะครับ หยุดเทศกาลแต่ปีนี้ก็ ยังอยู่กับที่นะครับ ไม่ได้ไปไหนก็ มีโอกาส นำคัดสรรมีดที่เก่าธรรมชาติมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ เดี๋ยวก็ให้พี่น้องได้ชม บริเวณใบมีดเลยนะครับ สวยงาม นะครับ เล่มที่ดูไปตะกี้ นะครับ ก็คล้ายๆกัน นะครับ ใบมีดก็ ไม่ไม่ต่างกันนะครับคาบใครความเป็นธรรมชาติก็ จะไล่เลี่ยกันมากเลยนะครับ ก็เป็นเสมาใบโพเต็มใบเช่นกัน นะครับร่องรอยการเข้ามีด พี่น้องจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ข้างแห้งธรรมชาติง่ายๆ ธรรมชาติมากนะครับเนี่ย นะครับขณะที่ผมรีวิวไปก็ถือว่าขนลุกไป นะครับเพราะว่าด้วยบารมีของหลวงพ่อเดิม นะครับ ก็ช่วงปีใหม่แล้วนะครับช่วงนี้ก็พี่น้องทุกท่านก็ หลังจากกลับบ้านสังสรรค์กันเสร็จก็ ขอให้ทุกท่านจงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอให้บารมีหลวงพ่อจงคุ้มครองนะครับ ตลอดการเส้น ตลอดการเดินทางนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับก็ถือว่าไปเร็วมาเร็วนะครับไม่ขอรบกวนเวลา พี่น้องมากนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายจริงๆนะครับใน วาระดิถีขึ้นดีปีใหม่นะครับก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ จงปกปักรักษาให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ กิจการรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใด ถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ เฮงเฮง รวยรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านครับสำหรับวันนี้ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวครับคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ